ครับก็สวัสดีครับอยู่กับนายเท่คุณดันทุ่มไทย Channel ครับ ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ อันนี้ก็อัดแน่นครับ นี่ก็ไม่มีที่จอดครับ ต้องทำที่จอดใหม่วันนี้ก็ อาจจะมาบอก วิธีทำฟางลงกลางนะครับ ของรถเกี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นคูโบต้า DC 70 นะครับ พูดเรื่องฟางลงกลางนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้แหละครับที่ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ แต่พวก105 105 93 ก็จะลงกว่าอยู่ครับ เพราะว่าตูดเขาจะใหญ่เนาะ ตูดเขาจะยื่นไปฝั่งด้านขวามือนะครับ เยอะ เยอะกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตูดแคบนะครับผม ก็มีพี่น้องนะครับที่ถามเข้ามานะครับผม ว่า เราปาดตูดแบบนี้นี่ฟางมันลงกลางดีกว่าเดิมไหม ก็ดีกว่าเดิมนิดหน่อยครับ แต่ว่า ยังไม่เต็มร้อยนะครับผม ไม่เต็มร้อย ถ้าปาดประมาณนี้นี่ แค่ปาดตูดนี่มันจะมาลง เฉพาะข้าวลมนะครับ ที่ตอฟางมันต่ำๆครับลงเฉพาะตอฟางต่ำเพราะถ้าตอฟางมันสูงมันก็จะลงแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะมันจะมาติดตอฟางก่อนนะครับ มันส่งมาไม่ถึง มันส่งมาไม่ถึงครับ ถ้า เรายังไม่ทำอย่างอื่นเนาะ แล้วต้องทำอะไรอีกเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้ครับผมต้องเสริมปีกนะครับ ปาดก็ประมาณนี้ได้ครับ ปาดประมาณนี้ก็ได้ แค่นี้ก็มาอยู่ครับ เดี๋ยวต้องมาเสริมตัวนี้ครับผม เสริมด้านใน นี่ครับปีกตัวนี้ ส่วนพวกใบปัดไม่ได้เสริมนะครับ ดูราวนะครับ ไม่มี อันนี้ก็หักออกนะครับนี่ ตัวปัดฟางนะครับหักออก แต่ฟางก็ยังมานะครับ เพราะว่าอะไรนี่เราใส่ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นเสริม หรือว่าแผ่นกันฟางนะครับ เวลาข้าว ฟางเรามันจะปั่นออกมาด้านท้ายนะครับ มันก็จะมาติดกับเจ้าตัวนี้นะครับผม แผ่นกันฟาง ตัวนี้ก็จะส่งออกมานะครับ ส่งออกมา นี่ส่งออกมา จะช่วยทำให้ ฟางรถเกี่ยวเรา มันจะแหลมนะครับ ปล่องฟางมันจะแหลมขึ้น แหลมแล้วก็ส่งออกมา มันจะไม่ย้อยเหมือนเดิมนะครับ มันจะส่งออกมา ลงกลางแท็กนะครับผม ถ้าเป็นรถเดิมนี่ แผ่นตัวนี้จะลงมาประมาณนี้ครับผม จะลงมาแบบนี้ แล้วก็ฟางก็จะส่งลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ ลงมา อันนี้ก็จะเป็นแท็ก เป็นรถเดิมก็ ตกลงร่องรถนิดหน่อยครับแล้วก็ มาประมาณนี้ มันจะไม่ขึ้นมาตรงกลางนะครับผม ทำยังไงนะครับวิธีทำก็ มันจะมี น็อตเดิมนะครับ นี่เป็นน็อตเดิม ครับแผ่นตัวนี้มันจะปรับได้นะครับสำหรับรถเดิมๆแผ่นตัวนี้นะครับ นี่ครับสังเกตเห็นไหมน็อตเบอร์12นะครับ ถ้าเป็นรถเดิมแผ่นตัวนี้มันจะ นี่ครับ ตรงลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้ผมดันขึ้นไปนะครับด้วยการ เอาแผ่นตัวนี้นะครับแผ่นเหล็กมาลองด้านล่างนะครับแล้วก็ขันน็อตยึด ก็ปรับองศาใหม่นะครับให้มันขึ้นไปอีก แล้วก็ฟางเราจะแหลมขึ้นนะครับแล้วก็ส่งลงมา ด้านข้างนะครับผม พูดง่ายๆมันจะไม่ย้อยเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นเดิมๆมันจะย้อย ฟางจะไม่ลงกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างรถนะครับ มันจะ มีน็อตเบอร์12นะครับ ที่จับ ตัวกันฟางนะครับ ของรถเดิมๆ อันนี้เปิดไม่ได้ โอ้ ติดนะครับติดเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เราเปิดออกมามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม มันจะมีน็อตเบอร์12นะครับเราต้องมา ขันด้านนี้หรือเปล่าผมก็ลืมนะครับ เดี๋ยวไปดูใหม่ อ๋อใช่ครับผม มันจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับถ้าเราเปิดฝาตู้นวดออก เราจะดูจากฝั่งนั้นนะครับมันจะมีหัวน็อตเบอร์12นี่ครับ เราจะดูจากฝั่งด้านในนะครับที่เราเปิดฝาตู้นวดออกนะครับเราจะเห็นน็อตเบอร์12ตรงนี้นะครับด้านท้ายรถเนี่ย ก็ขันน็อตตัวเดิมออกนะครับแล้วก็ดัด ตัวนี้ตัวเดิมนะครับขึ้นมาดัดขึ้นมาอีก เดี๋ยวจะวัดระยะห่างให้ดูก็ประมาณ วัดให้ได้ประมาณ20เซนครับประมาณนี้จากลูกนวดนะครับมาถึง นี่ครับวัดจากตรงนี้นะครับ วัดลงมาประมาณ20 เซนนะครับ ช่องห่าง ดัดขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม ดัดขึ้นมาแล้วก็เราจะหาแผ่นเหล็กตัวใหม่นะครับ มาขันยึดใส่ตัวนี้แล้วก็ เชื่อมติดกับแผ่นเหล็กนะครับให้มันแน่น เพราะว่าแผ่นเหล็กจะได้ดันกันไว้นะครับกับน็อตตัวนี้ ดันกันไว้ ตอนนี้ก็ต่อลงมาอีกครับ ใช้แผ่นเหล็ก3 มิลก็ได้ อันนี้เหล็กบางก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ ใช้ดีอยู่ ก็ยังอยู่ดีครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับรู้สึกว่ามันจะไปติดนะครับ มีช่องมาติดแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับ ก็ใช้งานผ่านมา1ฤดูแล้วครับผม1ฤดูกาล นี่นะครับ เราจะปิดมากก็ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเนาะก็ แน่นอนแล้วครับช่องฟางออกเล็ก ก็จะทำให้ฟางอั้นตรงท้ายนะครับหรือว่าติดตูดนั่นเองครับ ติดอก เดี๋ยวมันจะติดตูดนะครับแล้วก็ ฟางจะไม่ออกนะครับ อัดแน่นตรงนี้ ฟางจะอัดเป็นก้อนนะครับแน่นตรงตูดพูดง่ายๆ ส่วนท้ายๆก็ตัดประมาณนี้ครับหรือว่า จะตัดให้สูงขึ้นนิดหน่อยก็ได้ ก็จะดีเหมือนกัน ครับก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ได้แล้วครับ ลองฟางก็แหลมแล้วก็ลงกลางได้ ส่วนตัวกระจายฟางนี่ผมถอดไป ทำอย่างอื่นครับเดี๋ยวต้องเอามาใส่ใหม่ครับเดี๋ยวปีนี้ก็ จะพัฒนาใหม่นะครับปีกายก็ ปั่นเฉพาะนาตัวเองนะครับผมเพราะว่า เขาก็เอาฟางนะครับคนเอาฟางไม่ค่อยมีใครปั่นหรอก ปั่นเฉพาะนาตัวเองนะครับทำใช้เองนะครับเดี๋ยวต้องทำใหม่นะครับ พัฒนาใหม่เนาะ รู้สึกว่าปีกายมันจะต่ำหน่อยครับ เวลาขึ้นคันนาเราต้องปิดตู้นวดนะครับเนี่ย เพราะว่าตรงพื้นมันจะติดคันนาครับเวลาขึ้นลงคันนา มันจะไปตีกับพื้นนานะครับผมมันต่ำของคูโบต้า เดี๋ยวเราจะพัฒนาใหม่นะครับ แต่ว่าเรื่องปั่นกระจายฟางนี่ ปั่นดีครับกระจายดี เวลาเราไถเนาะเราไม่ต้องเผานะครับ รู้สึกว่าฟางย่อยดีมากครับ ข้าวก็สวยครับผม เอ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ฝากกดติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ